สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรีวิวรถยนต์ของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์ที่น่าจับตามองสำหรับปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Honda BR-V รุ่นใหม่ล่าสุดรถ SUV แบบ เจ็ด ที่นั่งที่ผสมผสานความแข็งแกร่งสไตล์สปอร์ตเข้ากับความอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวได้อย่างลงตัว เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอกเลยครับ Honda BR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดูบึกบึนและทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบให้ความสว่างชัดเจนและดูพรีเมียม ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วที่เพิ่มความโดดเด่นกระจังหน้าขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับไฟหน้าได้อย่างกลมกลืน กันชนหน้าหลังแบบสปอร์ตพร้อมแผงกันกระแทกสีดำ ทำให้รถดูสูงโปร่งและพร้อมลุยทุกเส้นทาง ความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ด มิลลิเมตรช่วยให้ข้ามอุปสรรคได้สบายๆไม่ว่าจะเป็นถนนขรุขระหรือน้ำท่วมเล็กน้อย ไฟท้ายเลดที่ออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและกระจกมองข้างพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว เพิ่มความสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยรวมแล้วภายนอกของ BR-V รุ่นนี้ให้ความรู้สึกเหมือน SUV จริงๆ แต่ยังคงความคล่องตัวในเมือง มาที่ภายในกันบ้างครับห้องโดยสารของ Honda BR-V สองพันยี่สิบหก ออกแบบมาเพื่อความกว้างขวางและสบายสำหรับ เจ็ด ที่นั่งเบาะนั่งแถว สอง และ สาม สามารถพับได้หลากหลายรูปแบบ เพิ่มพื้นที่สัมภาระได้เยอะมาก เหมาะสำหรับครอบครัวที่ชอบท่องเที่ยว เบาะหนังในรุ่นท็อปให้ความรู้สึกหรูหรา พวงมาลัยปรับระดับได้พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ง่ายดายระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่องชาร์จ ยู เอส บี หอลายจุด และฟีเจอร์อย่าง Remote Engine Start ที่สตาร์ทรถจากระยะไกลเพื่อเปิดแอร์ล่วงหน้า ความสูงของเพดานและพื้นที่ตู้ เอส เอช ไอ ที่กว้างขวางทำให้แม้ที่นั่งแถว สาม ก็ยังนั่งสบายสำหรับผู้ใหญ่ ไม่รู้สึกอึดอัด ด้านสมรรถนะการขับขี่ Honda BR-V สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร i-VTEC ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าและแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์ ซี วี ที ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ราว ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับรุ่นขับในเมืองคล่องตัวเร่งแซงได้ดีบนไฮเวย์ช่วงล่างเซ็ตมาดีซับแรงกระแทกได้นุ่มนวลแต่ยังเกาะถนนมั่นใจระบบความปลอดภัยครบครันอย่าง Honda Sensing ในรุ่นสูงมีระบบเบรกอัตโนมัติควบคุมรถให้อยู่ในเลน Cruise Control แบบแปรผันและกล้องมองหลังถุงลมนิรภัยหอลายจุดได้คะแนนความปลอดภัย ห้า ดาวจากอาเซียน เอ็น ซี เอ พี ทำให้ขับขี่อุ่นใจทั้งครอบครัว ส่วนราคาคาดการณ์ในตลาดไทยสำหรับ Honda BR-V สองพันยี่สิบหก น่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปราว หนึ่ง ล้านบาทต้นๆ ซึ่งคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Honda สรุปเลยครับ Honda BR-V สองพันยี่สิบหก คือรถครอบครัวที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนที่ต้องการ SUV เจ็ด ที่นั่งที่ขับสนุกประหยัดและปลอดภัย ถ้าคุณกำลังมองหารถคันใหม่ลองไปทดลองขับดูนะครับ รับรองไม่ผิดหวัง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และดิ้งยูช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ